เปิดฉากอย่างเป็นทางการไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับสุดยอดมหกรรมงานเกมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Thailand Game Show X Wonder Festival 2023 ภายใต้คอนเซปต์ Assemble โดย 2 พันธมิตรยักษ์ใหญ่แห่งวงการเกม Online Station ภายใต้กลุ่ม True ผนึกโชว์ไร้ขีด ซึ่งปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ 18 พร้อมความพิเศษกว่าครั้งไหน เพราะเป็นการรวมกำลังครั้งสำคัญระหว่าง Thailand Game Show และ Wonder Festival มหกรรมการแสดงของเล่น และ Pop Culture ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ส่งตรงจากประเทศญี่ปุ่นมาให้ชาวไทยได้สัมผัสเป็นครั้งแรก นอกจากนี้ยังได้รับเกียรติจากนางสาวแพทองธารชินวัตร รองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ มาร่วมบรรยายพิเศษ Gaming Thailand New Soft Power พร้อมด้วยนายชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และนางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์ ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมเป็นประธานเปิดงาน และเยี่ยมชมบูธต่างๆ ภายในงาน พร้อมชมมินิคอนเสิร์ตจากเกิร์ลกรุ๊ปวง 4EVE อีกด้วย
Thailand Game Show นะครับก็เป็นมหกรรมที่รวมทุกคนที่เล่นเกมในประเทศนี้สามารถมาร่วมสนุกกันได้นะครับก็แน่นอนจัดมาเป็นครั้งที่ 18 แล้วนะครับ ผมเองเริ่ม 2007 แล้วก็มี True Digital Group นะครับมาร่วมปี 2012 แล้วก็จัดต่อเนื่องกันยาวนานมา ฉะนั้นก็ไม่ใช่งานใหม่แล้วนะครับ เป็นงานที่ทุกคนประจักษ์แล้วว่ารวมผู้คนที่มี passion มีความปรารถนาเอาความฝันและจินตนาการมาสนุกด้วยกัน 3 วันมหัศจรรย์ของเรานะครับ 20 21 22 ตุลาคมนี้ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เต็มพื้นที่เลยนะครับ ชั้น G 22,000 ตารางเมตรเนี่ยเราใช้ธีมว่า Assemble ก็คือการรวมตัวใช่ไหมรวมพลังใช่ไหมครับ ซึ่งแน่นอนว่าเราได้งาน Wonder Festival ซึ่งเป็นงาน Pop Culture ระดับโลก เรื่อง Art Toy เกม Figure นะครับ ตุ๊กตาของสะสมนะซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ผมว่าคนไทยทุกคนที่โตมากับการ์ตูนน่ะคือเห็นแล้วก็คือฟินที่สุดนะครับ แล้วก็ทาง คาโยโดะซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตเนี่ยเขาก็มา survey กันพอสมควรว่าถ้าเขาจะจัดที่เมืองไทย ซึ่งเขาจะขยายออกมาจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมาจัดกับใคร และเขาก็ตัดสินใจจัดกับเรานะครับแล้วก็ดีใจมากก็เลยทำให้ Thailand Game Show ปีนี้ถือว่าจัดพร้อม Wonder Festival Bangkok 2023 นะครับ
จริงๆโหเรามีจัดงานอย่างเมื่อกี้ที่เรากล่าวไปคือเรามีคอสเพลย์พรุ่งนี้นะครับแล้วในทุกวันเนี่ยเราก็จะมี การเปิดเกมการเปิดตัวเกมในหลายๆหลายๆ Bandai Namco Sony PlayStation นะครับแม้กระทั่งNintendo และอีกหลาย ๆ เกมทั้งไทยทั้งเทศนะครับที่เรามาเปิดเกมในวันเป็นครั้งแรกในโลก
ใช่
ในเมืองในงาน
ใช่
Thailand Game Show นี้นะครับ
ใช่เลยใช่เลยผมดีใจที่ค่ายเกมระดับโลกมาทำตลาดที่ประเทศไทยอย่างจริงจังนะครับเพราะว่าถ้าเทียบปี 2007 ตอนเริ่มเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันยากมากๆกับการที่เราจะไปชวน ต่างประเทศที่เขาข้ามตลาดเราคือเมื่อก่อนยังเล่นเกมกันแบบใช้คำว่าแผ่นเถื่อนนะเขาก็ไม่ได้มองว่ามาแล้วจะมีความหมายอะไรแต่ว่าวันนี้ทุกคนร่วมกันใช้งานลิขสิทธิ์มากขึ้นและเนี่ยมันเห็นผลนะพอทุกคนใช้ลิขสิทธิ์พอถูกต้องเนี่ยมันทำให้ระบบ การค้าแบบที่เป็นสากลเนี่ยมันเกิดขึ้นที่นี่นะครับแล้วก็ยิ่งยุคนี้นะครับ 5G ด้วย Payment Gateway ดีด้วยใช่ไหมตอนนี้ทุกค่าย True Money เงี้ยก็ลิงก์จ่ายได้ทุกแพลตฟอร์มอยู่แล้วนะก็เลยเป็นเรื่องที่ทำให้ทุกๆค่ายเกมต่างประเทศเนี่ยเขาสนใจที่เขาจะมาที่ประเทศไทยนะครับและเวลาเขามาคนแรกที่เขาติดต่อก็คือนี่แหละผู้จัด Thailand Game Show นะครับเราก็เลยรู้สึกตื่นเต้นทุกๆครั้งที่เราเห็น title ใหม่ๆค่ายเกมใหม่ๆที่เขามาพร้อมออกบูธอย่างยิ่งใหญ่เหมือนเราบินไปดูต่างประเทศแล้วเมื่อก่อนเราตาชี้ทำไงให้เมืองไทยมีมั่งอ่ะทุกวันนี้มีหมดแล้วนะครับมาดูได้ที่นี่เลยนะครับศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ3วันนี้นะข่าวออกวันที่23หรือเปล่าเพราะงานเราจบวันที่22นะ นะครับ20 21 22ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะครับรายละเอียดทั้งหมดจะอยู่ในเว็บไซต์ thailandgameshow.com นะครับก็ชื่อตรงตัวเลยนะครับแล้วก็จะมีรายละเอียดว่ามีบัตรการเข้างานนะครับแน่นอนว่ามีประเภทตั้งแต่เข้าแบบ เข้าเดี่ยวก็คือเข้า Thailand Game Show กับเข้าคู่เลยก็คือเข้าพร้อม Wonder Festival ซึ่งราคาจะพิเศษนะครับแล้วก็มีเรื่องของของสะสมเรื่องอะไรต่างๆซึ่งมันจะเป็นลักษณะ Thailand Edition ซึ่งเขา Exclusive มาอย่าง Wonder Festival นี่ใครชอบ Spy Family นี่เขาจะมีเขาเรียกว่าของสะสมเฉพาะที่มีเฉพาะเมืองไทยแล้วก็อีกหลากหลายที่เขาขนกันมาจากญี่ปุ่นนะครับเมื่อกี้นี้ได้คุยกับผู้ว่าททท.คุณกลางถาปณีแกก็ดีใจมากว่าคุณซุยจิซังเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นตำนานของวงการ figure toy model ญี่ปุ่นเนี่ยพอเขามาเนี่ยเขาดึงคนญี่ปุ่นมาเป็นพันชีวิตที่เข้ามาจัดงานนี้นะครับก็เลยคิดว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งการสืบสานหลายๆอุตสาหกรรมไม่ใช่แค่อุตสาหกรรมเกมแต่ว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวก็ได้ประโยชน์ด้วยนะครับ
ครับก็อยากเชิญชวนให้เหล่าเกมเมอร์ในทั้งประเทศเลยนะครับได้เข้ามาสู่งานนี้นะครับเพราะจริงๆเนี่ยนอกเหนือจากการที่เราเป็นสื่อในการที่สร้างความบันเทิงเนี่ยจริงๆเราอยากจะสร้าง inspiration ให้กับเด็กๆรุ่นใหม่นะครับนักเกมเมอร์รุ่นใหม่นักพัฒนารุ่นใหม่เนี่ยเพื่อสร้าง ecosystem ระบบนิเวศที่เราต้องการสร้างเนี่ยเพื่อนำสู่ตลาดเมืองไทยของเกมเมืองไทยเนี่ยให้ออกไปสู่ตลาดสากลได้นะครับ
นี่เลยนะครับแบไต๋ก็ทำสื่อไอทีนะครับอาจจะใช้คำว่าเรียกเรตติ้งยากนะครับคือทำสาระนี่มันก็ต้อง เขาเรียกว่าคลุกฝุ่นหน่อยหมายความว่าอดทนนะแล้ววันนี้มันก็ถึงที่สุดที่เราเห็นความสำเร็จที่ทุกคนก็มีความรู้มากขึ้นชอบเรื่องอิเล็กทรอนิกส์ชอบเรื่องไอทีแล้วก็แน่นอนหลักความสนุกหลาย ๆ อย่างบางทีมันต้องมีบันเทิงเข้ามาทำให้รู้สึกสนุกมากขึ้นนะครับเกมก็คือจุดลงตัวระหว่างความรู้ไอทีกับเรื่องของความบันเทิงนะซึ่งพอผนวกรวมกันเนี่ยก็อยากให้คนที่ชอบเล่นเกมทั้งหมดเนี่ยสามารถจะกลายเป็นนักสร้างเกมได้ด้วยในอนาคตนะครับเพราะว่า Thailand Game Show จะพร้อมเปิดพื้นที่รอทุกคนที่อยากจะมีส่วนในอุตสาหกรรมนี้นะครับยินดีต้อนรับทุกคนและขอบคุณที่มานะครับ